แต่จะไล่เรียงให้หมดนะ แต่จะผ่าให้หมดทุกคนนั่นแหละ <coughs> ถามเหมือนกัน ทุกคนจะรู้เหมือนกันไหม ไม่รู้ก็จะไล่ไปตามลำดับลำดับนะ <coughs> ไม่เอาถูกไม่เอาผิดไม่เอารู้ไม่เอาไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรไม่ต้อง เราจะเข้าไปสัมผัส ศึกษาดูสภาวะที่เรา มันมีอยู่ แต่บางทีเราเห็นยังไม่ครบ หรือเรายังไม่เคยรู้จักมันเลยอย่างเงี้ยนะ <coughs> นั่งกับร่างกายอันเดียวกันไหม ได้แล้วนะได้คำตอบแล้วหน้าหนึ่งแล้ว นั่งกับร่างกายอันเดียวกันไหม อันเดียวกันแล้วนะ นั่งกับร่างกายอันเดียวกันไหม นะ เลือกไว้ตอบทีหลังน้องเล็ก อันเดียวกันใช่ไหม อันเดียวกันนะ นั่งกับร่างกายอันเดียวกันไหม นี่ตอบอันเดียวกันอยู่สองคน สามคน เอ <coughs> ตอนนี้เห็นร่างกายครบยัง จิตมารับรู้กายเต็มๆหรือยัง เต็มแล้วใช่ไหม คนที่ตอบว่า นั่งกับร่างกายอันเดียวกันยืนขึ้น
นั่งกับร่างกายอันเดียวกัน
นั่งหายไปไหน นั่งหายไปไหน
หายไปแล้วนะครับ
มันเป็นอันเดียวกันกับร่างกายหรือเป็นคนละอัน แล้วนะแล้วนะ
เป็นคนละท่า
เป็นคนละอันใช่ไหม นั่งกับร่างกายเมื่อกี้เราตอบว่าเป็นอันเดียวกัน แต่ตอนนี้ให้ยืนนั่งหายไปไหน นั่งไม่มี
ยืนก็
ยืนกับร่างกายอันเดียวกันไหมทีนี้
คนละอันค่ะ
ฮะ เหมือนอันเดียวกันอยู่ ยืนกับร่างกายอันเดียวกันไหมหรือคนละอัน นั่งลงทีนี้จะอธิบายพร้อมผ่าหรือยังทีนี้ <coughs> จะผ่าเป็นส่วนๆนะ ร่างกายมันประกอบด้วย5ธาตุ มีดินน้ำลมไฟกับ อากาศธาตุคือช่องว่าง ในร่างกายมีว่างไหม ทุกอย่าง มีว่างอยู่ องค์ประกอบ5อันเนี้ยเป็นธาตุ ยืนเดินนั่งนอน เป็นรูปชนิดต่างๆที่มาอาศัยร่างกายเกิด แต่เราเข้าใจว่ามันเป็นร่างกาย เห็นไหม นี่ขนาดรูปหยาบๆรูปหยาบคือรูปธาตุ แต่รูปชนิด ที่ละเอียดกว่ารูปธาตุเช่นยืนเดินนั่งนอน จับได้ไหม จับไม่ได้จับปุ๊บก็ติดรูปที่หยาบ จับรูปนั่งได้ไหม จับไม่ได้จับก็ติดร่างกายเลย ใช่ไหม ที่บังคับให้มันมีท่านั่งอย่างนี้ตลอดได้ไหมไม่ได้ รูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอนมาอาศัยรูปกายเกิด ร่างกายกับยืนเดินนั่งนอนจึงเป็นคนละอัน ก็เห็นแยก ให้เป็น ว่าอันเนี้ย ทั้งรูปกายก็เป็นเรื่องของธาตุไม่ใช่เราเพราะเขาบังคับบัญชาไม่ได้ ทั้งยืนเดินนั่งนอนก็ไม่ใช่ร่างกายเพราะเขามาอาศัยร่างกายเกิดชั่วคราวแล้วเขาก็หายเมื่อกี้ยืนหายไปแล้วใช่ไหมเดินนั่ง ที่นี่รูปยืนเดินนั่งนอนเนี่ยมันมา เกิดที่ร่างกายเพื่อให้ร่างกายไม่ต้องทุกข์เกินไป แต่เราใช้เขาไม่ครบจึงไปพึ่งโรงพยาบาล ยังไง ยืนเดินนั่งนอน ไม่สมดุล เกิดรูปอะไรเกิดขึ้น รูปเจ็บรูปปวดรูปตึงรูปหย่อน สภาวะอาการตึงหย่อนหนักเบาร้อนเย็นเจ็บหัวปวดท้องปวดบาดแผลเป็นไข้ไม่สบายท้องเสีย เป็นสภาวะอาการที่มาเกิดกับกายไหม เกิดกับกายไหม แล้วเป็นอันเดียวกับกายไหม ใช่ <laughs> อ้าวเคยปวดหัวใช่ไหม หัวกับปวดหัวกับหัวอันเดียวกันไหม หัวกับปวดหัวอันเดียวกันไหม เนี่ยใช่ เป็นไข้ไม่สบายเป็นอันเดียวกับร่างกายไหม เป็นอันเดียวกับกายไหม เนี่ยเริ่มไม่ใช่แล้วเห็นไหมเริ่มไม่ใช่แล้ว คือ ปวดหัวกับหัวมันคนละอันหรืออันเดียวกัน
คนละอันอันเดียวกัน
ไม่ต้องอื้อต่อ
ได้ยินท่านชัดเจน
เดี๋ยวทำเพื่อศึกษา เดี๋ยวตอนเดี๋ยวมาจัดการเองผัวเมียเดี๋ยวไม่ต้องแยกพระอาจารย์ เดี๋ยวช่วยไม่ต้องช่วยเขาเดี๋ยวมันจะเร่ง เดี๋ยวมันจะเร่งเกินไป คือพระอาจารย์กำลังจะอธิบายว่ายืนเดินนั่งนอนเป็นรูปชนิดหนึ่งมาใส่ร่างกายเกิดเจ็บหัวปวดท้องปวดบาดแผลปวดฟันเป็นไข้ไม่สบายไม่รู้ว่า <coughs> ร้อนเย็นตึงหย่อน เป็นรูปอาศัยร่างกายเกิด ซึ่งมันไม่ใช่ร่างกาย แต่เราเข้าใจว่ากายก็เป็นเรา ยืนเดินนั่งนอนก็เป็นกาย เจ็บหัวปวดท้องปวดบาดแผลเป็นไข้ไม่สบายเราก็สำคัญว่าเป็นกาย เราไม่เห็นว่ารูปอาศัยร่างกายเกิด เนี่ย พอจะแยกออกหรือยัง ระหว่างกายและสิ่งที่เกิดกับกาย กายคือธาตุทั้งห้าดินน้ำลมไฟกับอากาศธาตุ บังคับบัญชาไม่ได้ เดี๋ยวก็จะแตกสลายหายไปบนความว่างของธาตุห้า กายนะ สิ่งที่เกิดกับกาย เมื่อกายไม่มีมันก็ไม่ได้มีที่เกิด ใช่ไหม แต่สิ่งอาศัยจิตเกิดเนี่ย มีอะไรบ้าง เอาผลของไม่สบายทางกายก็ได้ มาทุกข์เกิดจากทางกายรูปที่แสดงที่กายเข้มเช่นไม่สบาย กายเป็นทุกข์ทางจิต เพราะมันเป็น สิ่งที่เกิดทางกายมันเป็นอารมณ์เกิดกับจิตแล้วมาค้างที่ใจ เกิดอาการไม่สบายแล้ววิตกกังวลหวาดกลัวแล้ว แล้วก็กลัวเจ็บกลัวปวดกลัวตายกลัว กลัวทุกอย่างอ่ะกลัวเสียการเสียงานกลัวไม่ได้ทำงานกลัวงานค้างกลัวสารพัดกลัว เพราะจิตไปอยู่กับอารมณ์ ที่เกิดกับจิต เรียบร้อยแล้ว มันไม่เห็นแยกส่วน ตอนนี้พระอาจารย์ผ่าระหว่าง กายกับสิ่งที่เกิดกับกาย ให้เราเห็นว่าปวดหัวกับหัวคนละอัน ยืนเดินนั่งนอนไม่ใช่ร่างกายเป็นรูปอาศัยร่างกายเกิด เจ็บหัวปวดท้องเป็นไข้ไม่สบายอาศัยร่างกายเกิดเย็นร้อนอาศัยร่างกายเกิด ตึงหย่อนหนักเบาอาศัยร่างกายเกิด ส่วนสบายไม่สบายพอใจไม่พอใจอาศัยจิตเกิด แล้วมาค้างอยู่ที่ใจ ถ้าฝ่ายดียินดีพอใจสุขถ้าอยู่นานเราก็ยินดีพอใจ แต่ถ้ามันยินดีพอใจสุขปิติปราโมทย์ที่มัน เข้มเกินก็ทำให้น้ำตาเราลงได้ไหม ดีใจปิติสุขจนล้นพ้น ก็ทับจิต มันก็คืออารมณ์ ที่กลัว อารมณ์ไม่ดีปฏิฆะรำคาญหงุดหงิด แม้ในท้องถนน หรือในทำงาน มันก็คืออารมณ์ ทั้งสุขทุกข์คืออารมณ์ที่ จิตให้ค่าอารมณ์นั้นด้วยเหตุนั้น พอจิตให้ค่าปั๊บ ถึงอารมณ์นั้นมาค้างที่ใจ เดี๋ยวก็แต่พวกนี้ก็หมดอายุเพราะมีอายุรกรรมของมันอยู่คือไตรลักษณ์ ก็จะหายแต่เดี๋ยวก็จะมาใหม่ ไอ้พวกเนี้ย เรียกว่าสิ่งเกิดดับ สิ่งเกิดดับ แล้วจะจิตจับให้ค่าว่า เนื้อเรื่องอันนั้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 น จะเป็นนรกหรือสวรรค์เป็นบุญเป็นบาปถูกผิด แต่ทั้งหมดมันคือเหตุการณ์เกิดขึ้นปรากฏการณ์เกิดขึ้นเฉยๆแต่จิตให้ค่าของมันเอง เหมือนกับ ตา มันเคยบอกว่าตาไหมหูมันเคยบอกว่าหูไหมจมูกเคยบอกว่าจมูกไหมลิ้นเคยบอกว่าลิ้นไหมกายเคยบอกว่ากายไหมใจเคยบอกว่าใจ มันเคยบอกไหมว่ามันเป็นอันนั้น มันไม่ได้พูดคุยอะไรเลย เพราะจิตให้ค่าบัญญัติ ให้ค่าสมมตินี่เขาสมมติบัญญัติ ภาษาจึงเกิด อย่างเงี้ย ทีนี้ เค <coughs> ลียร์ไหมเรื่องกายกับเรื่องสิ่งที่เกิดกับกาย เคลียร์ไหม ชัดไหม ระหว่างรูปกายกับรูปที่อาศัยร่างกายเกิด จะเป็นสภาวะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ทีนี้ จิต กับใจเนี่ย แยกออกได้ไหมอันไหนเป็นใจอันไหนเป็นจิต เมื่อกี้ แยกระหว่างกายกับสิ่งที่เกิดกับกายแล้วนะ <coughs> ตอนนี้จะแยกระหว่าง กายกับจิต แล้วก็ต่อไปจะแยกจิต ออกจากใจ นี้จะแยก ใจกับอารมณ์แยกจิตกับอารมณ์ แยกอารมณ์กับความคิด เราจะเห็นลายทางเนี่ย ว่ามันแยกกันได้ว่ามันเป็นคนละอันกันแต่พอเราไม่ได้ฝึกปุ๊บมันผสมกันใช่ไหม ผสมขนาดไหนผสมถ้าว่า เราเรียนครูสมาธิมาแล้ว ไม่ได้ย้ำนะ แต่เรายังเห็นกายกับยืนเดินนั่งนอนเป็นอันเดียวกันเนี่ยแสดงว่ายังไม่รู้รูป รูปหลักคือ ดินน้ำลมไฟ รูปอาศัยคือ ว่างบ้าง อนิจจังทุกขังอนัตตาบ้างสภาวะที่ไม่เที่ยง ทุกข์และบังคับบัญชาไม่ได้ก็มาเกิดกับร่างกาย รูปของไตรลักษณ์ก็เกิดกับร่างกาย แม้แต่ปากพระอาจารย์ขยับพูดเป็นวจีวิญญัติก็มาเกิดที่ปากไปเกิดที่หูไม่ได้ อย่างก็เนี่ยรูปชนิดหนึ่ง ที่เกิดกับกาย จบเรื่องกายเนาะ
ที่เกิดกับกายนี้เป็นนามธรรม
เป็นรูปอาศัยร่างกายเกิด เวทนาเป็นนามไหม เห็นไหม เห็นไหม ร่างกายเป็นร่างกาย นั่งก็เป็นรูปชนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปอีก <coughs> ทีเนี้ย กำลังเล็งหาว่าถ้ามันกว้างไปทำให้ผู้ใหม่ ฟังนานแล้วจะสับสนกำลังมองว่าทำไงจะย่อให้โยมเข้าใจได้ สั้นที่สุด เลยต้องให้ได้สัมผัส ดีกว่า แล้วค่อยอธิบายตามดีไหมดีไหม <coughs> เรารู้แล้วว่ารูป กายองค์ประกอบของกายนั้นมีธาตุทั้งห้าดินน้ำลมไฟกับอากาศธาตุ และรูปที่อาศัยร่างกายดินเป็นพวกยืนเดินนั่ง